ค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะ ก็จะมีเส้นใหญ่นะคะ มีเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องซุปนะคะ น้ำซุปนะคะแล้วก็จะมีหัวไชโป๊ผัดนะคะ แล้วก็มีถั่วงอก มีปลาหมึกแช่ มีกุ้งแห้งทอดนะคะ มีต้นหอมนะคะ มีต้นหอมค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ไอตัวที่เครื่องปรุงน้ำซุปนี้นะคะ ก็จะมีไข่ มีเห็ดหอม มีเต้าหู้ขาว มีหมูสามชั้น มีกุ้งแห้งนะคะ มีกุ้งแห้งแล้วก็เอามาต้มรวมกันนะคะ ตุ๋นไว้หน่อยนะคะวันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ ชวนเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกันที่บ้านนะคะคนไหนชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ วันนี้เอาแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แค่ละใหญ่แค่นี้แหละ กินละ